การทางพิเศษเพื่อประชาชน
สวัสดีครับพบกับรายการการทางพิเศษเพื่อประชาชนกันอีกแล้วนะครับ วันนี้การทางพิเศษแห่งประเทศไทย จะมาชวนคุณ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 ทั้งหลายเนี่ยนะครับ ผู้ชื่นชอบการเดินทาง ไปเรียนรู้วิถีชุมชนรอบรอบกรุงเทพมหานครอมรรัตนโกสินทร์ไม่ไม่เราจะไม่ยาวไปกว่านี้ ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ ซึ่งเป็นพื้นที่ปริมณฑลทางด้านทิศเหนือ มีทางพิเศษอุดรรัถยา ซึ่งเป็นเส้นทางที่สามารถระบายการจราจรจากเส้นทางสายหลักที่มีปริมาณรถหนาแน่น โดยเฉพาะในช่วงเทศกาลนะครับ นั่นก็คือถนนแจ้งวัฒนะและถนนวิภาวดีรังสิตให้มาเชื่อมต่อกับถนนวงแหวนรอบนอกกรุงเทพมหานคร ด้านทางทิศตะวันตกของกรมทางหลวงนั่นเองครับ
ทางพิเศษอุดรรัถยาซึ่งมีระยะทาง สามสิบสอง กิโลเมตร เชื่อมต่อจากทางพิเศษศรีรัชส่วน สี่ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อรองรับการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมครั้งที่ สิบสาม ซึ่งประเทศไทยเป็นเจ้าภาพในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ทำให้ระบบโครงข่ายของถนนและทางพิเศษในพื้นที่กรุงเทพมหานครตอนบนสมบูรณ์ขึ้นครับ ทางด่วนอุดรรัถยาเป็นทางระดับดินขนาด สี่ ช่องจราจร มุ่งสู่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยผ่านอำเภอเมืองและอำเภอเชียงรากของจังหวัดปทุมธานี และไปสิ้นสุดที่ถนนวงแหวนรอบนอกในเขตอำเภอบางไทรของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยเวลาที่ไม่นานเลยครับ ชุมชนบ้านสามเรือนมีเรื่องราวที่เล่าขานกันมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาว่า มีชาวขอม ชาวจีนและชาวมอญเข้ามาตั้งบ้านเรือนสามหลังในพื้นที่ริมคลองอันมีลักษณะคดเคี้ยว ทำให้มีความสมบูรณ์ของต้นไม้และแหล่งน้ำ ต่อมาถูกยกขึ้นเป็นตำบลสามเรือนในเขตพื้นที่อำเภอบางปะอิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งชาวชุมชนก็ได้ร่วมใจกันสร้างวิถีการท่องเที่ยวรูปแบบใหม่แบบ one day trip เพราะสามารถขับรถไปกลับได้แบบสบายๆเลยครับ
พื้นที่ท่องเที่ยวของเรานะคะ อยู่ใกล้กับ ในสถานที่ในเมืองเนาะที่มีแหล่งท่องเที่ยววัดมากมายนะคะ แล้วก็ที่นี่ก็จะพยายามจัดสรรเวลาของนักท่องเที่ยว ซึ่งซึ่งจะมาท่องเที่ยวก็โดยจัดรูทท่องเที่ยวแบบนี้ก็คือ one day trip ก็จะมาที่ศูนย์เรียนรู้เพื่อให้ข้อมูลเกี่ยวกับตำบลสามเรือนในการเพาะปลูก เอ่อเห็ดตับเต่า แล้วก็ให้ได้ชิมอาหารเห็ดตับเต่า ให้ได้ดูเอ่อแหล่งท่องเที่ยวของชุมชนนะคะว่ามีอะไรบ้าง เอาหลักๆก็คือสวนกล้วยไม้ลพบุรี ไอ้เจ้าตัวเห็ดตับเต่าเนี่ยค่ะ มันเป็นตัวนำพา เอ่อเพิ่มรายได้ให้กับชุมชนอย่างมากเลยเนื่องเนื่องจากว่านักท่องเที่ยวอยากมากินแล้ว อยากมากินไม่พออยากมาพัก เพราะว่าไม่ไม่ไกลจากกรุงเทพ เราก็จะมีสถานที่ท่องเที่ยวทั้งทั้งโฮมสเตย์แบบของชุมชนเอง แล้วก็จะมีนักท่องเที่ยวที่แบบต้องการรูปแบบใหม่ โดยการอยากมากางกางเต็นท์มาแคมปิ้งมีที่พักที่แบบเป็นส่วนตัวเราก็มีค่ะ เพื่อรองรับไว้
ชุมชนบ้านสามเรือนในปัจจุบันเป็นที่รู้จักกันในนามหมู่บ้านเห็ดตับเต่า แม้จะอยู่ท่ามกลางชุมชนเมืองและแหล่งอุตสาหกรรม แต่ชาวบ้านสามเรือนก็สามารถคงเอกลักษณ์ของการทำอาชีพเกษตรแบบดั้งเดิมไว้ได้ ซึ่งเป็นการรองรับการท่องเที่ยวเชิงนิเวศ ที่นักท่องเที่ยวมักจะแวะเวียนมาเที่ยวกันไม่ขาดสายเลยครับ
การทางพิเศษแห่งประเทศไทย นอกจากเป็นองค์กรที่ช่วยแก้ไขปัญหาการจราจรแล้ว ยังช่วยอำนวยความสะดวกในการเดินทางให้กับพี่น้องประชาชน ยังได้มีการพัฒนาการให้บริการอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ โดยเฉพาะการนำระบบเก็บค่าผ่านทางอัตโนมัติมัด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 มาใช้ด้วย ช่วยผู้ใช้ทางพิเศษเนี่ยนะครับ ได้รับความสะดวกสบาย รวมถึงการขยายโครงข่ายทางพิเศษออกไปยังภูมิภาคต่างๆ ซึ่งจะทำให้การเดินทางจากกรุงเทพมหานครอมรรัตนโกสินทร์เอาพอแค่นี้ ไปยังจังหวัดต่างๆเนี่ยใกล้กันมากยิ่งขึ้นด้วยล่ะครับ แม่มาถึงตอนนี้เวลาของเราก็หมดแล้วนะครับ นั้นต้องขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คราวหน้าครับ สวัสดีครับ
การทางพิเศษเพื่อประชาชน